เผยภาพหลุดก่อนเปิดตัว All-New Mazda CX-5 โฉมใหม่มาพร้อมกับงานออกแบบที่ดูสวยขึ้น และเพิ่มความเรียบหรูเพียวบางลงบนพื้นฐานจากรุ่นเดิมหลังจากจำหน่ายโฉมปัจจุบันมาตลอด 9 ปี All-New Mazda CX-5 โฉมที่ 3 จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขุมพลังไฮบริดเป็นครั้งแรก โดย Mazda เป็นแม่งานในการพัฒนาเครื่องตัวใหม่ล่าสุด จากภาพหลุดดังกล่าวจะพบว่าไม่มีการปกปิดของตัวรถแต่อย่างใด สื่อถึงกำหนดการเผยโฉมของรุ่นนี้ใกล้จะมาถึงแล้วในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า โดยภาพหลุดชุดนี้ถูกเผยแพร่ออกมาจากสื่อต่างประเทศ โดยอ้างอิงจากแหล่งที่มาจากอินสตาแกรมของ Car Design News สอดคล้องกับภาพหลุดที่วิ่งทดสอบไปเมื่อก่อนหน้า ในภาพหลุดของ All-New Mazda CX-5 โฉมที่ 3 รุ่นใหม่นี้ จะพบความแตกต่างของตัวรถ และมีกลิ่นอายที่ยังคล้ายคลึงกับรุ่นโฉมที่ 2 อยู่ประมาณหนึ่ง โดยชุดโคมไฟหน้าออกแบบใหม่ เข้ากับกระจังหน้าแนวยาวที่รูปทรงด้านหน้า ยังมีความคล้ายของเดิม โดยเฉพาะตัวกระจังหน้า แต่มีการตกแต่งชิ้นพลาสติก วางทับจากกระจังหน้าเป็น 3 ชั้น บนฝากระโปรงหน้ารถเสริมให้ดูบึกบึนแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ส่วนเส้นสายด้านข้างจะดูเรียบลง และออกแบบใหม่ให้ดูเพียวบางกว่ารุ่นเดิมที่จะเน้นเส้นสายที่โค้งมน และนูนสันกว่า แต่ในส่วนสเก็ตด้านข้าง และขอบกระจก ประตูยังมีความคล้ายโฉมที่ 2 รุ่นเดิม ยกเว้นขอบกระจกด้านข้างท้ายรถ ที่จะขยายยาวอีกเล็กน้อย น่าจะเป็นเพราะทำเผื่อไว้สำหรับวางแบตเตอรี่ท้ายรถ อย่างไรก็ตามในภาพหลุดชุดนี้จะเห็นแค่เฉพาะภาพด้านหน้าเท่านั้น แต่คาดว่าในส่วนไฟท้ายจะปรับให้ดูเรียบง่ายกว่าโฉมเดิม จากรูปโฉมหน้าตาของ CX-5 โฉมที่ 3 นี้มีความแตกต่างและฉีกแนวจาก SUV ของ Mazda ไปพอสมควร และสำหรับภายในห้องโดยสารของ All New CX-5 โฉมที่ 3 คาดว่าจะถ่ายทอดเอกลักษณ์จาก SUV รุ่นพี่ของทางค่ายนำมาตกแต่ง และเพิ่มวัสดุภายในให้ดูหรูหราและมีความเรียบง่ายในแบบของตัวเองสำหรับเครื่องยนต์ของ Mazda CX-5 โฉมที่ 3 ใหม่นี้ จะติดตั้งเครื่องยนต์ไฮบริดที่ Mazda พัฒนาขึ้นมาเอง เป็นครั้งแรก และจะมาพร้อมกับขุมพลัง SKYACTIV-Z ที่จะให้สมรรถนะที่ดีขึ้น และทรงพลัง บวกกับการประหยัดน้ำมันที่ให้ประสิทธิภาพสูงกว่าเครื่องยนต์รุ่นเดิม แต่กว่าที่เครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่จะพร้อมออกสู่สายตาชาวโลก อาจจะต้องรอไปอีกนาน หรืออย่างน้อย ก็อาจจะมาไล่เรียงกันในช่วงเวลาถัดไปสำหรับกำหนดการเผยโฉมของ All New Mazda CX-5 โฉมที่ 3 เตรียมเปิดตัวที่ญี่ปุ่นภายในปลายปีนี้เป็นอย่างเร็วส่วนสำหรับเมืองไทย คาดว่าน่าจะยังลากขาย CX-5 โฉมที่ 2 รุ่นปัจจุบันไปสักระยะใหญ่อยู่พอสมควร เพราะเพิ่งเปิดตัวรุ่น Minor Change เมื่อปลายปีที่แล้วสำหรับรูปโฉมใหม่ของ All New Mazda CX-5 ทุกคนจะชื่นชอบในรูปโฉมนี้หรือไม่ ลองเม้นพูดคุยกันใต้คลิปค่ะ